ทำให้ผมถึงกับว่าเฮ้ยเชี่ยของจริงว่ะเรามีกำลังทรัพย์พอเก็บได้มีโอกาสเก็บอยากให้เก็บไว้นะครับอยู่กับเบสนะครับจากเพจ Money Card Thailand นะครับหรือช่อง YouTube Money Card Thailand นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเบสพาไปดูนะครับสาม rookie นะครับที่น่าโคตรน่าเก็บสะสมไว้เลยครับหรือเก็บไว้ทำกำไรนะครับสาม rookie นี้นะครับมีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเบสพาไปอธิบายเหตุผลนะครับที่จะต้องเก็บและเหตุผลที่มันมีกำไรและไม่ทำให้เราขาดทุนแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับเริ่มจากตัวแรกครับเป็นตัวยอดฮิตเลยนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่กำลังเป็นสายเก็บนะครับทำกำไรนะครับก็คือเจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมครับโอ้ไม่ทราบว่าจะเห็นกันชัดไหมนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นภาพ insert ให้แบบนี้ครับเจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมนะครับถามว่าทำไมถึงน่าเก็บน่าสะสมนะครับและสามารถทำราคาได้แน่นอนนะครับเพราะหนึ่งเลยตอนนี้ราคาของจูดเบลลิงแฮมราคายังไม่แรงมากนะครับอยู่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยนะครับหรือบางรุ่นบางตัวอาจแตะพันแล้วนะครับตรงนี้ถามว่าทำไมน่าเก็บเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษครับสองมันเล่นให้ดอร์ทมุนด์ครับสามมันลงเล่นแล้วครับก็คือมันย้ายไปเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมครับและดอร์ทมุนด์การันตีเลยครับว่าถ้าคุณย้ายมาอยู่กับดอร์ทมุนด์เราการันตีให้คุณลงแน่ๆสามสิบสามนัดถึงสามสิบเจ็ดนัดอันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องตัวเลขแต่สามสิบนัดขึ้นไป ที่คุณจะได้เล่นแน่นอนมันหมายความว่าดอร์ทมุนด์น่ะเห็นความสามารถของเจ้าจูตัวนี้แน่นอนแล้วว่าเอ้ยเอามามีประโยชน์ไม่ได้ทำการตลาดแน่นอนมันก็เลยทำให้นะครับเจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนี่ครับที่การันตีความสำเร็จได้นะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งอ่ะถ้าดอร์ทมุนด์ไว้ใจแปลว่าเด็กมันมีของและเด็กมันมีของเมื่อไหร่เท่านั้นแหละครับมันต้องย้ายกลับแน่นอนนะครับเพราะการตลาดของดอร์ทมุนด์ส่วนใหญ่แล้วนะครับเหมือนเป็น เป็นการตลาดที่ว่าเอ้ยให้เด็กอ่ะใครที่คุณกำลังจะเก่งนะครับแล้วคุณอยู่ทีมใหญ่หรือคุณอยู่ทีมเล็กคุณไม่มีความสามารถพอที่จะไปเบียดชุดใหญ่ได้คุณมาอยู่กับเราสิเออคุณมาอยู่กับเราเดี๋ยวเราปั้นคุณให้เรามันเหมือนตอนนี้เป็นเหมือนแบบสัญลักษณ์ของดอร์ทมุนด์แล้วเด็ก rookie หน้าใหม่ที่คุณอยากเก่งคุณต้องมาดอร์ทมุนด์คุณมาพักตัวที่ดอร์ทมุนด์ก่อนและคุณเก่งแน่นอนเก่งเสร็จดอร์ทมุนด์ขายทำกำไรที่ทำกำไรเห็นเห็นไม่ว่าจะเป็นล่าสุดจอร์แดนซันโชนะครับอันนั้นได้มาฟรีจากแมนซิตี้นะครับแล้วก็คริสเตียนพูลิซิกนะครับอันนั้นก็ได้มาถูกมากนะครับอุสมานเดมเบเล่นะครับอันนั้นก็ซื้อมาแค่ปีเดียวนะครับขายนะครับก็ได้กำไรไปร้อยร้อยกว่าล้านนะครับเพราะขายให้บาร์ซ่าไปถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านปอนด์นะครับซื้อมาอยู่ไม่น่าเกินสามสิบนะครับล่าสุดครับเออร์ลิงบรันฮาแลนด์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ว่ามีโอกาสย้ายสูงมากแต่เออร์ลิงบรันฮาแลนด์ผมว่าปีนี้ย้ายไหมไม่น่าจะย้ายปีนี้นะครับน่าจะย้ายปีหน้าเพราะดอร์ทมุนด์ไม่น่าจะยอมเสียสองสตาร์ดังพร้อมกันถึงสองตัวนะครับเพราะว่าปล่อยซานโชให้กับแมนยูแล้วคงไม่น่าปล่อย ฮาแลนด์ให้กับทีมไหนอีกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะดอร์ทมุนด์เองนะครับก็ต้องหวังในประเทศด้วยไปลุ้นแชมเปี้ยนลีกด้วยลุ้นแชมป์ในลีกด้วยนะครับคราวนี้มันไม่จบแค่นั้นนะครับพอมันไปแชมเปี้ยนลีกได้เฮอฮาแลนด์ก็ยินดีที่จะอยู่ต่ออยู่แล้วนะครับเพราะสัญญาปีหน้ายังไงเขาได้ย้ายแน่นอนนะครับเพราะค่าฉีกสัญญามันจะถูกมากมันจะอยู่ประมาณไม่น่าเกินเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์นะครับซึ่งถ้าเป็นค่าตัวฮาแลนด์เนี่ยทุกคนพร้อมจ่ายอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นตอนนี้ดิวมันจะต้องบ้าคลั่งมากอย่างน้อยต้องมีสองร้อย สองร้อยล้านปอนด์ขึ้นไปอาจจะหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยล้านเขาถึงกล้าขายนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นไปได้ยากที่เศรษฐกิจยุคโควิดแบบนี้ที่ทีมใหญ่ๆจะยอมทุ่มซื้อฮาแลนด์ณตอนนี้นะครับก็เจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมอันนี้ผมการันตีได้เลยครับว่าซื้อไว้เก็บไว้ไม่ขาดทุนแน่เพราะว่าเออ อาร์ ซี ปีนี้หรือปีไหนๆครับพยายามเก็บไว้ถามว่า อาร์ ซี ปีไหนของจูดเบลลิงแฮมเก็บและน่าจะได้ราคามากสุดนะครับเน้นเป็นที่ตัวท็อปของในแต่ละกล่องนะเช่นถ้าเป็นท็อปก็เน้นเป็นของโคมถ้าเป็น panini ก็ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนกล่องท็อปของ panini นะครับก็เก็บไว้ครับไม่เสียหายครับอย่างตัวอย่างนะตอนนี้ทุกวันนี้อย่างซันโช rookie นะครับพอย้ายไปทีมใหญ่ปุ๊บเนี่ยการันตีเลยครับตอนนี้ใบก็แตกขึ้นไปประมาณพันไปปลาย สี่พัน ห้าพัน นะครับซันโช rookie นะครับพวกนี้ย้ายแน่นอนครับการันตีได้ว่าถือไว้ไม่ผิดอุ้ยถือไว้การันตีนะครับว่าถือไว้นะครับไม่ผิดหวังนะครับแค่ว่า อาจจะถือปีหรือสองปีแต่คุณมีกำไรแน่นอนนะครับ แล้วต่อมานะครับนักเตะตัวที่สองที่ผมอยากแนะนำนะครับก็ฉีกนิดนึงนะครับก็คือ ดีแคนไลท์ครับ กองกลางไดนาโมนะครับจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับอันนี้ผมมองว่าเอ้ยทำไมมันถึงน่าเก็บทำไมมันถึงน่าทำกำไรทำไมมันถึง มีโอกาสได้ผลกำไรสูงนะครับหนึ่งเลยนะครับดีแคนไลท์นะครับมีความต้องการที่ต้องการย้ายทีมอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับสโมสรเวสต์แฮมนะตอนนี้ผมมองว่าอีกสักปีสองปีอาจจะไม่เพียงพอต่อเขาแล้วนะครับและตอนนี้เราอยู่ในยุคที่ว่าเขากำลังเป็น rookie เออมันมีสัญลักษณ์ rookie ให้เราเก็บและราคามันถูกมากถูกกว่าจูดเบลลิงแฮมอีกอันนี้อยู่ประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ นะครับไม่เกินสามร้อยซึ่งราคามันเป็น base card ปกติอย่างเงี้ยเรามีกำลังทรัพย์พอเก็บได้มีโอกาสเก็บอยากให้เก็บไว้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยกองกลางสัญชาติอังกฤษถ้าย้ายอังกฤษถ้าย้ายทั้งทีอย่างเวสต์แฮมเนี่ยถ้าย้ายไม่มีทางจะย้ายไปพวกเอ่อนิวคาสเซิลโอกาสน้อยนะอันนี้ผมไม่ได้ว่านิวคาสเซิลนะ ไม่มีทางย้ายไปเวสต์บรอมไม่มีทางย้ายไปพวกเอเวอร์ตันอยู่แล้วนะครับระดับดีแคนไลท์ทีมชาติอังกฤษแล้วเราก็เห็นฟอร์มในยูโรแล้วด้วยฟอร์มแจ่มแมวมากครับโคตรฟิตเลยนะครับวิ่งไล่เตะไล่เลี้ยงไล่ลุยนะฮะอันเนี้ยผมก็กล้ายืนยันว่าถ้าย้ายทั้งทีคราวหน้ายังไงก็เป็นทีมใหญ่ครับอยู่ที่ว่าจะไปทีมไหนนะครับเชลซีแมนยูแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลสเปอร์โอกาสย้ายไปทีมใหญ่มีสูงครับเพราะว่า อย่างว่าครับกองกลางสัญชาติอังกฤษฝีเท้าดีๆหายากครับและตอนนี้เขาเป็น rookie ที่ติดทีมชาติอังกฤษเป็นตัวหลักพาทีมเข้าชิงยูโรแถมยังเป็นอยู่ในทีมเล็กๆอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ไม่ได้เล็กหรอกทีมเวสต์แฮมอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้ติดอยู่ในทีมที่เขาเล่นกันนะครับก็คือพวก top four เนอะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือดีแคนไลครับโอกาสมีกำไรนะครับผมว่าสูงแต่อาจจะรอประมาณให้เขาย้ายทีมก่อนเออตอนนี้ใครมีแบบว่าเอ้ยเห็นผ่านตาอยากเก็บไว้ก็เก็บได้นะอย่างผมเนี่ยถ้าเห็นดีแคนไลผ่านตาไม่เกินสองร้อยห้าสิบผมก็พยายาม F เก็บไว้นะครับเผื่อว่าอนาคตผมว่าเขาได้ย้ายแน่นอนนะครับถ้าไม่ได้ย้าย ก็มาด่าผมในคลิปหน้านะครับต่อมาครับตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้นะครับผมยอมรับเลยนะครับว่าผมตามมากเขาไว้เยอะมากนะครับผมมองว่าเขาเป็นเด็กเส้นนะครับเด็ก academy นะครับมาถึงได้มีทุกวันนี้นะครับแต่พอยูโร สองพันยี่สิบ ดูแบบถูกลิขสิทธิ์แบบกับ Aerosoft เนี่ยจบลงไปนะครับทำให้ผมถึงกับว่าเฮ้ยเชี่ยของจริงว่ะตัวนี้ไม่ดีไม่ได้ว่ะไม่ใช่แค่ชื่อครับแล้วมันได้นักเตะยอดเยี่ยมด้วยครับดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำศึกยูโรมันไม่ใช่ธรรมดาแล้วเราพูดถึงขนาดนี้เรารู้อยู่แล้วครับว่าคือใครแน่นอนครับเจ้าหนูเปดี้จากบาร์เซโลนาครับเจ้าหนูเปดี้จากบาร์เซโลนานะครับตอนนี้นะครับถามว่าทำไมถึงน่าเก็บนะครับ rate ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ rate ราคาเปดี้นะตอนนี้นะครับอยู่ประมาณหกร้อยนะครับถึงหกร้อยห้าสิบ แปดร้อยไม่เกินนี้นะครับหกร้อยถึงแปดร้อยอ่ะผมตีให้ประมาณนี้นะครับหกร้อยถึงแปดร้อยน่าเก็บมากนะครับแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาในการที่ว่าจะมีกำไรนะครับเพราะว่าหนึ่งอ่ะเปดี้อ่ะผมมองแล้ว แม่งของจริงมันเป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมที่ว่าใช้สมองเอ้ยใช้สโมสรใช้สมองในการเล่นบอลมีความฟิตมันไม่ได้ขี้เกียจเห็นถึงความมุ่งมั่นของมันนะครับเปดี้เป็นนักเตะที่วิ่งเยอะที่สุดในยูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งมันเป็นเด็กน้อยอยู่เลยมันขยันขนาดนี้และบอลการใช้ออกบอลการเล่นบอลมันฉลาดมากนะครับเด็กคนนี้มันมีของของจริงนะครับตอนแรกผมคิดว่าเขาเป็นเด็กเส้นบาร์ซ่าพยายามปั้นขึ้นมาเพื่อให้เหมือนเป็นคิมมิกไอคอนของสโมสรเหมือนซาบี้เหมือนอิเนสตาครับซึ่งเจอตัวจริงแล้วเห็นมันเล่นกับตาแล้วอ่ะมันช็อกอ่ะคือมันดีเกินอ่ะเกินเด็กอะครับตอนเราสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเรายังไม่ได้ขนาดนี้เลยครับก็ตัวนี้ก็เลยนะครับหลังจบศึกยูโรนะครับผมก็เลยพยายามหาเก็บนะครับได้ rate อยู่หกร้อยถึงแปดร้อยอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับก็ถามว่าเปดี้อ่ะมันสามารถทำกำไรให้เราได้เลยไหมนะครับอันนี้ผมก็มองว่ามันไม่สามารถทำกำไรได้เลยณตอนนี้อย่างเช่นเราซื้อหกร้อยอีกเดือนหน้าสองเดือนหน้าเราไปขายแปดร้อย พันหนึ่ง สองพัน มันยังเป็นไปไม่ได้ครับหนึ่งเลยปัจจัยนะครับสโมสรยังไม่ได้เตะฤดูกาลใหม่ยังไม่เปิดนะครับฟอร์มของนักเตะยังไม่ได้เข้ามามีส่วนต่อต่อราคาการนักเตะถ้าสมมุติว่าเอ้ยเปิดฤดูกาลปุ๊บเมสซี่ต่อสัญญาได้ตัวใหม่ครับเปดี้เป็นตัวหลักเหมือนเดิม และบาซ่าติดลมบนนะครับเปรี่ตัวไหนจะราคาขึ้นตาม แต่ถึงตอนนั้นนะครับบอกให้ไปอีกผ่านอีกสามปี ผมบอกได้เลยครับ วันนี้เราซื้อหกร้อยนะครับ อีกสามปีหรืออีกสองปีนะครับ ราคามันขึ้นเท่าหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าใครนะครับไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับ ก็เก็บพวก base card ไว้สะสมครับ เหมือนฝากธนาคารนะครับว่าเอ้ยร้อนตอนไหนก็มาปล่อยตอนนั้นยังไงหกร้อยนะตอนนี้มีคนแย่งซื้อแน่นอนครับลงปุ๊บหายปั๊บนะครับบอกเลยนะครับเออแล้วก็ถ้าใครอยากเก็บนะครับก็พยายามเก็บพวกตัวที่มันเป็น top top ของกล่องเหมือนที่เบสบอกนะครับว่าเอ้ยเพราะว่าพวกดาวรุ่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันออกมาหลายๆกล่องค่อนข้างเยอะนะครับก็พยายามเก็บพวกอย่างนี้ไว้นะฮะเดี๋ยวเก็บพวก pink พวกอ่า refractor นะครับหรือพวก run number นะครับถ้ามีกำลังถึงแล้วก็เก็บไว้ก็ได้นะครับตอนนี้ราคายังไม่แรงนะครับมันมันไม่ขาดทุนนะครับอันนี้ผมการันตีเลยถ้าขาดทุนอ่ะก็มาขาดทุนกับผมด้วยกันนะครับอันนี้เรามาแชร์กันนะครับตัวสุดท้ายนะครับเอ้ยเมื่อกี้ตัวสุดท้ายไปแล้วนี่ไม่ใช่สุดท้ายจริงๆครับตัวนี้เป็นตัวแถมนะครับตัวนี้เป็นตัวในกระแสมามากๆเลยนะครับและทำให้เรารู้ว่านักเตะมีผลสโมสรมีผลต่อราคาของการ์ดนะครับตัวที่เบสกำลังจะพูดถึงนะครับเป็นตัวพิเศษนะครับก็คือเจ้าหนูคือเจ้าหนูคามาเวนก้า ใบนี้ครับเชื่อไหมครับประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับใบนี้นะครับเบสเห็นขายอยู่ประมาณสี่ร้อย ห้าร้อยห้าสิบนะครับไม่เกินนี้นะครับแต่ทุกวันนี้นะครับคามาเวนก้านะครับขึ้นไปแตะอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วนะครับเพราะว่ามีข่าวว่าโอกาสที่เขาต่อสัญญามีน้อยนะครับเขาอาจจะไม่ต่อสัญญาและสัญญาเขาเหลือเพียงหนึ่งปีมันทำให้เจ้าตัวนี้มีโอกาสย้ายไปทีมใหญ่นะตอนนี้มีสูงมากนะครับเพราะอะไรครับปัจจัยคือนักเตะที่เหลือสัญญาปีเดียวและคิดจะไม่ต่อสัญญาค่าตัวจะถูกมากเพราะบางทีสโมสรต้องการขายเพื่อเอาตังค์เลยถ้าปล่อยปล่อยถ้าไปปล่อยปีหน้าเขาจะไม่ได้อะไรเลยบางทีดาวรุ่งแบบนี้เขาบอกเอ้ยสามสิบล้านปอนด์สี่สิบล้านปอนด์เขายอมปล่อยอย่างน้อยได้ตังค์มาแล้วก็ปล่อยเจ้าหนูตัวนี้ออกไปนะครับและที่มันราคาโดดไปแตะอีกเท่านึงเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนยูไนเต็ดครับให้ความสนใจเจ้าคามาเวนก้านี้นะครับก็เลยทำให้ราคาการ์ดของเจ้าคามาเวนก้าตอนนี้โดดเข้าไปอีกเท่าหนึ่งนะครับตอนนี้ผมไปหามาได้ตอนใน rate ประมาณ แปดเก้าร้อย นะครับก็ถามว่าตัวนี้น่าลงทุนไหมผมตอบได้เลยครับว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะว่าอะไรตอนนี้ราคามันเกินตรงคำว่าน่าลงทุนไปแล้วถ้าน่าลงทุนน่าลงทุนตั้งแต่ตอนประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับแต่ตอนนี้พอมันแตะไปพันหนึ่งเนี่ย ผมมองว่าถ้าเขาไม่ย้ายนะครับราคามันจะตกกลับมาอยู่ที่ สี่ห้าร้อย เช่นเดิมนะครับเผื่ออนาคตมีใครอยากเก็บไว้นะครับแต่ว่าก็ต้องไปวัดกันอีกทีหนึ่งปีหน้าว่าเขาจะย้ายไปไหนนะครับหรือถ้าเขาต่อสัญญาอยู่ยาวเลยครับไม่ย้ายไปไหนนะครับก็ เจ็ดร้อย แปดร้อย บาทที่ผมซื้อมานะครับมูลค่ามันอาจตกเหลือประมาณแค่ สองสามร้อย นะครับถ้ากระแสมันตกนะครับก็วัดดวงกันครับใครอยากวัดดวงกันครับคามาเวนก้านะครับผมมองว่าราคาพัน พันสองเนี่ยมันรุนแรงไปครับสำหรับการ์ดที่ว่ามีแค่ข่าวลือในการลงทุนนะครับถามว่าถ้าใครอยากมีตังค์ฉันมีตังค์ฉันอยากลงทุนก็ลงทุนได้นะครับเผื่อย้ายมาพี่เอาไปขายถ้าราคามันดีขึ้นไปอีกเป็นพันห้า พันหก อย่างเงี้ยถ้าย้ายไปแมนยูเนาะก็ทำกำไรได้ครับแต่ว่า จากใจนะ เอาพันพันสองเงี้ยพันหนึ่งพันสองเก้าร้อยเนี่ยไปลงทุนกับพวกเปรดี้ถือนานๆนะครับ หรือลงทุนกับดีแคนไซส์พวกนี้ผมว่ามีโอกาส เจ็บตัวน้อยกว่าเออเนาะอันนี้ก็มาแชร์กันนะครับ แต่ใครอยากเก็บก็ไม่ผิดนะครับ แล้วส่วนพี่ๆน้องๆครับ ตอนนี้มีการ์ดตัวไหนนะครับที่เก็บไว้บ้างนะครับ แล้วก็ชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับ มาแชร์กันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเบสพาไปดู สาม อีกสาม rookie นะครับที่เป็นม้ามืดนอกกระแสแต่เมืองนอกเขาเล่นกัน หรือเป็นม้ามืดนอกกระแสที่คนไทยแบบเข้ามาใหม่ๆ อย่างอย่างพวกเราเนี่ยยังไม่รู้ว่าเฮ้ยตัวนี้เขาเล่นกันนะ เพราะอะไรเพราะมันไม่ดังนะครับ เดี๋ยวเรามาแชร์กันว่า สาม ตัวที่เบสเลือกมานะครับว่าเอ้ยถ้าคุณมีไว้เนี่ยคุณทำขายกำไรได้นะเผื่อใครไม่รู้ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยราคาขายมันอยู่ประมาณ สามร้อย ห้าร้อย ไปขายร้อย สองร้อย เสียดายนะครับ เดี๋ยวสาม rookie ม้ามืดไม่ใช่ม้ามืดสิสาม rookie นอกกระแสนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดสาม rookie นอกกระแสให้กันนะครับ ถ้าอยากให้สาม rookie นอกกระแสมาไวๆนะครับ ฝากกดติดตามคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้นะครับให้ถึง หนึ่งร้อย ไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบมาทำสาม rookie นอกกระแสให้นะครับ ว่ามีใครอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้กิจกรรมหน้าเพจนะครับที่ว่า ใครอยากร่วมกิจกรรมแจกเจ้าเออร์ลิงบรันฮาแลนด์อยู่นะครับ กิจกรรมนะครับตอนนี้นะครับหน้าเพจนะครับผมแจกเออร์ลิงบรันฮาแลนด์อยู่นะครับใครอยากรู้กิจกรรมนะครับอยากรู้ว่าต้องร่วมสนุกยังไงนะครับ ก็บอกกฎก่อนเลยครับก็คือต้องมีตอนนี้ต้องให้เพจยอดไลค์นะครับถึง หนึ่งร้อย ไลค์แล้วก็ YouTube ถึง หนึ่งร้อย ไลค์นะครับณตอนนี้เพจ Facebook ถึง หนึ่งร้อย ไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รอแค่ YouTube นะครับประมาณ สี่สิบเก้า คนแล้วเหลืออีกแค่ครึ่งทางนะครับ แล้วใครอยากรู้กฎกติกานะครับ ตอนนี้มันถึงถึงแน่นอนอยู่แล้ว แต่คุณต้องร่วมสนุกด้วย โดยการที่ว่าคุณไปดูคลิปนี้นะครับ เออ คลิปแรกของเบสคือคลิปนี้ เบสจะบอกกติกาอยู่แล้วนะครับ ว่าเอ้ยคุณต้องร่วมสนุกอะไรยังไงในคลิปนะครับ แล้วเราก็มาเสี่ยงโชคลุ้นกันนะครับ ใครไม่ร่วมสนุกนะครับ คุณกดถูกใจอย่างเดียวแล้วคุณไม่มาร่วมสนุกในใต้คอมเมนต์ในคลิปที่ผมขึ้นไปคลิปแรกของผมนะ สุ่มมาไม่มีชื่อคุณเสียใจด้วยนะฮะ ก็พยายามนะครับ อันนี้เอามาของฟรีของดีๆมาแจกให้กันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อพี่ๆไม่มากก็น้อยนะครับ ใครมีประสบการณ์อะไรแชร์กันได้นะครับ ว่าชอบตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ ส่วนคลิปนี้คร่าวๆประมาณนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ